มานะฮะวันนี้ภารกิจ อีกหนึ่งวันนะครับวันนี้มา นี่ครับมาส่งรถครับ อยู่ที่อำเภอ โนนสูงโคราชครับ นี่ เป็นรถที่ เจ็ดคันนะฮะหนึ่งในเจ็ดที่ได้ มาจาก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โอ้โหซอยแคบมากเลย
เลี้ยวขวา แล้วกลับรถ
โอ้ แคบมากเลยนู่นสิบล้อครับ คันนี้ก็เป็นที่นิยม ชมชอบของ เอฟ ซี หลายๆท่านอยู่ครับ ว่า รถมัน สวยนะฮะซูโม่ นะสองสองเจ็ด จอดแซบปะ
นี่แหละหัวหน้าต้องให้ตีคงคงด้วย
จอดแอบเลยนะ
นะ
จอดแอบนี่เลยนะบ่
บ่มูเลย บ้านตัดทิ้งไงเรา
เอาไปอ่ะ มีดูดิ บังเด้อยายเบิ่งอันนี้เพิ่นในเด้อเนี่ยมันสินะฮะ ครับ ทางแคบแบบว่า <laughs> โอ้ สิบล้อครับ นั่นนะ คันบักกึกเลยครับแต่รถผมก็ยัง ขับถนนแล้วนะฮะ โอ้มีเดินอยู่อ๋อไม่ใช่นี่ โอ้โหยังไม่ถึงเลย นะ
เลี้ยวซ้าย แล้วกลับรถ
โอ้อันนี้ จี พี เอส ก็เว้าอยู่นั่นแหละโอ้อยู่นั่นครับ จอดขอจอดนี่ก่อน นะ อ่ะ ไปเดี๋ยวไป ชมการมอบ บรรยากาศมอบรถส่งรถครับนี่เล่ม ลูกค้าไปจำไว้แล้วนะหนึ่งแสนบาทส่วนเหลือก็มาเก็บปลายทางครับ อันนี้ลูกค้าอยากให้มาส่งให้ครับ ก็รถคันนี้ก็ยกมานะฮะก็ไม่ได้รู้ว่ามันขับได้ไม่ได้นะครับ แต่ก็มาถึง นะสภาพดีครับรถ ดูเลยเครื่อง คันนี้ก็ถือว่าเกือบตัวท็อปนะครับเป็นมี slow เครื่องก็สองร้อยกว่าแรงครับซูโม่ และ เกือบตัวท็อปมี slow มีสองเพลามีอะไรสวัสดีครับผมแต่ อ่า ถ้ามีอีกชุด
เอา
ชุดลาก
ไปทำของไม่ค่อยเนี่ย
สวัสดีครับผม
ก้อยเนื้อค่ะ
โอ้ ก้อยเนื้อ
มามาเข้ามากัน
ครับผม
มีอะไรแล้วโทรไปหานี่นะไม่อยากหรอก
อ๋อครับ
กำลังก้อยเนื้อ
ขาดเสียอะไรแล้วโทรไปหา
พอดีนี่เสร็จจากนี่ก็
ไปต่อติ
ไปเมืองพลไปแวะไปเอารถอยู่เมืองพลซื้อไว้เมื่อวานนี้
มามาเฮียเข้ามา
เมื่อวานนี้ซื้อได้สามคันแต่จะแวะ
ก็ดูเรื่อยอยู่ได้เห็นเอาตั้งเอาตั้งนี่
ฮะ ครับ โอ้ทางมันแคบนี่จะออกได้ไหมเนี่ย
แคบอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้วิ่งเนาะก็
โอ้ทางนี้ออกเนี่ย
เออออกทางนี้ก็ได้
เอามาวิ่งอ้อยไม่เห็นป่าอ้อยเลยวิ่งมา
เอ้าเขาตัดไปแล้ว
ไม่แต่ทุ่งนา
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างในอยู่นู่นเหรอ
เออ ตัดไปแล้วปีหน้านู่นแหละจีวิ่ง
อ๋อ ครับ
เออมัน หลวงมันจะเสียเงินกันเลยมันตีบัตรตะวัน
โอ้ โอ้นี่มันต้องได้ถ่ายรูปบ้านรูปอะไรด้วยนะทำประกอบการ
เออ
ถ่ายรูปหลังคาโรงเรือนถ่ายทางเข้า ทางออกให้ขนส่ง
ต้องถ่ายไปให้เขา
ถ้าจะ ใช่เพราะว่ามันทำประกอบการพวกนี้มันต้องถ่ายรูป
มีมีอยู่ในหัน
โรงเรือนอ่ะให้เขาอ่ะ
ถ่ายรูปโรงเรียน
ครับ
อืม
มันต้องมีโรงเรือนจอดรถแล้วก็มีถนนเข้ากว้างไหมอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
เขาถึงทำประกอบการให้
แต่ว่าที่พูดตัดจริงก็จอดอยู่นอกนู่นดิ
อ๋อเราเออเราเราไปจอดไหนก็ถ่ายตรงนั้นแหละไปให้เขา
ไอ้ตรง เออเราไปจอดข้างนอกนู่น
เออถนนใหญ่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันอะไรนะ
มี จี พี เอส ไหม
อันไหน
จี พี เอส มีติดมาไหม
จี พี เอส จี พี เอส มีปะแต่มันมีส่วนมากเขาก็ให้เขาซื้อใหม่ส่วนมากพวกนี้เขาจะให้ซื้อใหม่หมด
ฮะ ทำไม
เออซื้ออยู่นั่นแหละหกเจ็ดพัน
เปลี่ยนรหัส มันต้องเปลี่ยนรหัสใหม่นี่
ไม่เขาส่วนมากเขาไม่อยาก
ซื้อใหม่ก็เปลี่ยนรหัสใหม่นี่
ไม่ซื้อเป็นกล่องใหม่เลย
ของใหม่เลย
เออเป็นของเราเลย แต่ส่วนมากเขาก็มือมือสองก็มีขายอยู่นะแต่เขาไม่ค่อยเอาเขาอยากขายของเขาใหม่อะของบริษัทไหนเขาก็ขาย
อืม ของของส่งเนี่ย
เออเพราะเขาดีลกันไว้อะ ไม่ได้ นะ
แต่ที่ทุกวันพรุ่งนี้ที่รดน้ำมนต์
ครับขายหมดแล้วนะสิบล้อ
ฮะ
แย่งกันคันสุดท้าย
เอาไปเลยนี่คันที่เชื่อม
เออ
<laughs> ใครมาเอา
เอ้ยแม่
ยังท่านเอายัง
มันมีคันที่ป่าไปดูมันมีติดมาจำคันนึงใช่ไหม
เออกับมีอีก เออนั่นแหละ
แล้วก็มีคันนึงอ่ะ
เออยังเหลืออีกคันหนึ่ง
เออเลยคันนึงนะเขาไปเอาเขามาจำไปแล้ว
นี่ใครเหมา
เออคันนึง ใครไอ้คนกระนวล
อ๋อที่ เอฟ
แล้วก็
ที่แปดน่ะ
เออไม่ใช่ตัวนั้นมันเป็นอินซีอ่ะตากลมอ่ะ
เออเออนั่นแหละเห็นเจ้าอีซี่น่ะ
เออ เออไอ้คันนึงอ่ะ แกเบียร์ป่ะพี่
แกเบียร์บ่ไหนคน
นั่นนั่นนั่นหัวหน้าหัวหน้า
ไปไปมาก่อนมาก่อน
อันนี้เล่มเล่มจะเอาไว้เลยไหม
ไป
เอาไว้เลยค่ะ
เอาไว้เลยเนาะแต่ถ้ามันใกล้จะหมดก็
ไปต่อ
เดี๋ยวเออฮะ
ใกล้จะหมดก็ต่อ
มันมันมันต่อได้อยู่ประกอบการเขาดูก่อนมันขาด
นี่
ค่ะ
ขาดปีหกแปด
ประกอบการ
ยี่สิบหกแปด
ประกอบการ หรือว่าอะไร
ใช่ใช่ประกอบการเขาอะ
เราก็ไปต่อ
ถ้าถ้าประกอบการเขาอุ้ยประกอบการเหลือเยอะ
อืมที่หมดไปปะเนี่ยนี่
เนี่ยปีเจ็ดสามเลยเนี่ยใบอนุญาตอะ
สี่เจ็ดสาม
โอ้อีกหลายปีอันนี้หกแปดเอง
อีกหลายปี
ปีนี้หกแปด
อืมอันนี้ก็ต่อใช้ต่อใช้ไปเรื่อย
อันนี้ต่อใช่อย่างเดียว
แต่ถ้าจะจะโอนก็ โทรบอกนะเพราะว่ามันบางทีมันอะไรนั่นอ่ะเพราะว่าผมจะได้ไปแจ้งจอดทีเดียวสามสี่คันเลย
อ๋อค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะได้ไปพร้อมกันเพราะว่าคันหนึ่งมันใกล้จะหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้อยู่เดี๋ยวถ้ากินน้ำเย็นกินข้าวสักคนบ่
กินข้าวป่ะพี่
ดูมาเลยกับที่
กำลังก้อยเนื้ออยู่
ก้อยเนื้อ
มาแล้ว
ฮะ เนี่ยไหมถ้าเครื่องมันร้อนมันก็จะมีไอนิดนึงแต่สตาร์ทใหม่ๆมันไม่มีนะตอนนี้มันมีเครื่องตัวนี้แหละที่นะแต่โอ้ใช้อีกนาน ฮะ
ถ่ายรูปกับเจ้าของ
เออ นะ อย่างเครื่องตัวนี้ที่ว่ามันด้อยมันมันก็มีไอนิดๆครับ อีกนาน ใช้อีกนานอยู่ครับตอนสตาร์ทใหม่ๆก็ไม่มีเท่าไหร่ ฮะ อย่าง
ไปรูปตรงงาน
เออ
เรากินเขากันนี่
โอ้เครื่องอัดฟาง ภาษีขาดปีหน้าเลยนะหกเก้านะคันนี้ คันนี้ก็เป็นที่นิยมนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถในตำนานคันนี้ คือเป็นรถอาจารย์หลายท่านอยู่นะฮะ ที่ยังได้รับความนิยม